ครับ อันนี้นะฮะก็อยู่กับ Ving นะฮะรองเท้าแตะมาราธอนนะฮะนี่อยู่ในมือผมเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็ กิโลเมตรที่ศูนย์นะครับ ก็คือผมเพิ่ง แกะกล่องล้างทำตามคู่มือทุกอย่างนะครับ ว่าก่อนวิ่งเราทำยังไงฮะอันนี้ก็สีดำนะครับปรากฏว่าสีกลืนไปกับสีลู่วิ่งผมเลยนะครับนี่ฮะกิโลที่ศูนย์นะครับ พื้นนะฮะตอนนี้ยังเต็มๆอยู่นะฮะ ยัง นะฮะยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้ใส่เดินอะไรเลยครับมาถึงก็ จัดนะฮะมาลงกับตัวลู่วิ่งเลยนะครับโอเคครับ วีอิ้งนะฮะเดี๋ยวความรู้สึกในการใส่วิ่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองวิ่งเรื่อยๆดูก่อนนะครับว่าจะ สักกี่โลดีนะฮะแล้วก็ความรู้สึกอันนี้ก็ ลู่วิ่งนะฮะ Fitech อาร์ ห้าร้อย นะครับหลายคลิปละที่ผมใช้ลู่วิ่งอันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ ปรับนะฮะ ความชันเนี่ยเป็นศูนย์ก่อนแล้วกันนะครับจะได้รู้สึกใกล้เคียงกับปกติว่าใช้งานเท่าไหร่แล้วก็ความเร็วประมาณหกนะครับว่า เริ่มต้นเนี่ยวิ่งหกเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวลองปรับความเร็วเรื่อยๆดูกิโลท้ายๆแล้วว่าเราจะรู้สึกยังไงกับรองเท้านะฮะอันนี้เนี่ยผมจะ ทำตามคู่มือที่บอกนะฮะลองเท้าเปล่าดูก่อนนะครับยังไม่ใส่ถุงเท้านะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใส่สายรัดส้นอันนี้เช่นกันนะครับโอเคครับว่าฟีลแรกจะรู้สึกยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวไปวิ่งแล้วครับ ลืมเปิดลู่วิ่งครับ อ่าใส่เข้าลู่วิ่งผมเรียบร้อยแล้ว โอเค สวมเข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ อืมความรู้สึกตอนนี้ที่สวมใส่นะครับก็ สวมใส่สบายนะครับ รู้สึกว่า กระชับนะฮะอันนี้ก็พอดีช่วงส้นเท้านะครับ นี่ฮะจะเห็นได้ว่าพอดีนะครับ ยกเท้ายกอะไรดูแล้วก็ โอเคเลยนะครับตอนนี้ความรู้สึก อ่าผม เดี๋ยวผมเริ่มวิ่งแล้วขอ เดิน วอร์มก่อนไปแล้วครับตอนนี้ นะฮะ เริ่มต้นก่อนก็ไปช้าๆนะครับว่า เรารู้สึกยังไง ตาม คู่มือเนี่ยบอกว่า ให้สบายๆนะครับไม่ต้องไปคีบบริเวณหูรองเท้าเนี่ยฮะขออนุญาตเลยตรงนี้ครับ เราอย่าไปเกร็งตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเดินปรับความรู้สึกไป สักพักหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเริ่มเพิ่มความเร็วที่ลู่วิ่งนะเป็นความเร็วระดับสองนะครับ โอเค โอเค ก็ ผมเริ่ม เดินนะฮะเดี๋ยวเดินสัก ประมาณ หนึ่งนาทีแล้วนะฮะตอนนี้ เริ่มเดิน โอเคครับเดี๋ยวเริ่มไปแล้วครับ เริ่มความเร็วหกนะฮะตอนนี้ ตอนนี้ความเร็วหกนะฮะวิ่งไปหนึ่งกิโลนะครับ ลำดับต่อไปฮะผมจะปรับความเร็วเป็น ความเร็วระดับแปดนะครับ ไปครับ สะดุดเล็กน้อยฮะ ตอนนี้อยู่ความเร็วระดับแปดแล้วฮะ โอเค ตอนนี้นะฮะ สองกิโลแล้วนะครับ สำหรับ speed แปดนะครับ กิโลที่สองไปสามนะครับ จะขยับ speed เป็น speed สิบนะครับ ครบห้าโลเลยฮะ เอาไว้ผ่อนครับ โอเค ห้าโลละ นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ภารกิจแรก เดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน ฟีลลิ่งรู้สึกยังไงนะ ลู่วิ่งร้อนเลยนะตอนนี้ ครับ อ่า โอเค มาครับ สำหรับ ห้ากิโลแรกนะครับ วิ่งจบไปแล้วนะฮะ ก็ จากที่วิ่งนะฮะ ก็ มาดูพื้นก่อนเลยครับ อ่า นี่นะฮะ พื้น หลังจากวิ่งไปห้ากิโลสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้นะครับ เอาข้างซ้ายก่อนแล้วกัน ด้านบนนะฮะ เอ่อ มีรอยสึกนะครับ เนี่ย หัวรองเท้าช่วงลงปลายเท้านะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ อ่า จะมีตรงส้นนะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ลายอาจจะไม่เท่าข้างๆนะครับ อย่างนี้ อ่า มีข้างซ้ายนะครับ ก็ เป็นปกติของ ลู่วิ่งนะฮะ มันจะกินพื้นรองเท้าหน่อยๆ โอเค ข้างนี้ผ่านไปนะครับ ข้างต่อมาครับ อันนี้ข้างซ้ายนะฮะ นี่ เช่นกันนะครับ เท้าผมวิ่งนะฮะ ลงบริเวณนี้เยอะนะครับ ก็จะ สึกอย่างเห็นชัดเจนนะฮะ อ่า ส่วนอื่นๆเป็นไงบ้างเอ่ย อ่า ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีช่วงนี้นะครับ ที่สึกเยอะกว่าเพื่อนหน่อย นี่ อ่า มีติดมาเล็กน้อย ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนเท้าผมเนี่ย เวลาวิ่งเท่าที่วิ่งมาห้าโลแรกนี้นะครับ ข้างขวาอันนี้ผมไม่มีปัญหาเลย ทีนี้ ข้างซ้ายเนี่ยผมมีปัญหา ก็คืออาจจะยกเท้าแล้วยังไม่เข้าใจการวางเท้านะครับ ตอนนี้เนี่ยตรง ที่ ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะฮะ ตอนนี้ มีอาการ ถลอกเล็กน้อยนะครับ ช้ำๆหน่อยๆ ก็ ปกติครับ ต้อง ฝึกใช้งานนะให้เกิดความเคยชินด้วยนะครับ อันนี้ก็ โอเคครับ ก็ความรู้สึกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ใส่ก็ วิ่งออกมาแล้วนะฮะ ไม่มีอาการปวด ไม่มีอาการเมื่อยนะครับ support โอเคนะครับ อ่า อันนี้ต้อง ไปหามาลองดูนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะ รู้สึกชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกันออกไปนะ แต่สำหรับผมก็โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอามาวิ่งอีกเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ผมวิ่งไป นี่นะฮะ อ่า นะครับ ห้ากิโลนะฮะ อ่า เพสหกสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ใช้เวลาไป สามสิบสาม อ่ะ เกือบ สามสิบสี่ นาทีแล้วครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเซฟกิจกรรมก่อน อ่า นี่ครับ กด นะฮะ โอเค รอ อ่า เซฟ อ่า ครับอ้าวได้หนึ่ง new record นะครับ นี่ฮะ Faster Mile นะสิบไมล์ โอเคฮะ เดี๋ยว คลิปต่อไป จะลองใส่ นะฮะสายรัดส้นนะครับ แล้วก็ลองใส่ถุงเท้า แยกนิ้วดูว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ